ปลูกมันจะคอย แต่กิ่งก้านสาขาออกมาแล้วก็เป็นหมากแล้วก็เป็นผล เป็นหมากเป็นผล เราจะทำยังไงให้มันสมบูรณ์บ่ให้มันรีบ ว่ามันตาม แล้วจะมาถือตามปลูกตามกรรมตามเบื้องกับว่าได้เรื่อง
ครับปู่
อยากให้มันเป็นหมากเป็นผลอยากให้มันอ้วนท้วนสมบูรณ์ เฮาก็ต้องใช้ปุ๋ยแม่นบ่
ครับ
ต้องเอาใจใส่รดน้ำพรวนดินคือกันกับการทำบุญ เฮาเป็นหยังทำบุญไปแล้วเฮ็ดถึงควงบอกไม่ใช่ เราต้องรักษาไว้เยอะเฮาคือมือนี้อาจจะเฮ็ดได้จัก70มือหน้าผู้ขาก็สิทยอยเฮ็ดไปจัก90จังซี่น่ะเริ่ม ทยอยไปทยอยไป จากสร้างพญานาคน้อยๆมันก็สิจะงานขึ้นจะงานขึ้นมันเป็นผลสำเร็จบ่เริ่ม
ครับ
นี่แหละคนเฮาพอสิเปรียบเทียบให้เบิ่งเด้อ ว่ามันทำบุญได้โดดดี ถ้ามือนี้ได้มืออื่นก็คงจะเป็นไปบ่ได้ ผู้บางคนเพิ่นใช้สมสร้างบุญมา แต่อดีตชาติปางก่อนมันมือมืดนี่แหละอดีตนะ ทุกคนมืออดีตแต่อย่าไปยึดติด ถึงได้บ่ดับบ่ดีเฮาตัดออก เฮาเกิดมาเพื่อร่างกรรมเก่าเฮาเกิดมาเพื่อสร้างบุญใหม่ ให้จิตใจเราสดใสกว่าเดิมบ่มีพยาธิโรคค่าเป็นราบอันประเสริฐเด้อเด้อ
ครับปู่
คนเฮานั่นน่ะเขาเอิ้นราบอันประเสริฐ ราบอันประเสริฐต้องใส่มือขมๆนะโยมนะ
ครับ <chuckles>
มันจะได้แคบเรื่อง
ครับ
จังจะพัดบอกเลยว่าคือก้อยก็บ่ได้กินจุก็บ่เคยกิน
อื่นสันอยู่ติปู่
ตับก็บ่ได้กิน เนาะชอบเข้านะว่าเป็นหยังหรอกอดเอาก็ได้
<chuckles> เดี๋ยวอื่นจะมาให้สันดอกปู่
กินตามมือตามเกิดนั่นแหละต้มน้ำใหม่ก็ปลาแดกใช่ยังไป
เอื้อนสันบ่ปู่
ลูกร้านบ่มือก็บ่กินแล้ว
มีคือเก่าล่ะปู่
ตามปลาแดกลวกผักมาก็แล้วหรอกประชาผู้เฒ่าเฒ่าๆคือหรอก บ่มีความหมายหยังหรอก
มีตัวปู่
น้ำกักแก้วก็พอแล้ว น้ำแข็งกับประหยัดบ่ต้องใช้หรอก
<laughs>
น้ำอยู่ขวดอยู่เองไม่งงแงงกับตักมันกินก็
ปู่ซอยจุบ่
มันคัดทุกแรงนะ แต่คือมกหัวก็คือถือว่าคือหรอกเด้อ
ได้กินอยู่เจ้าค่ะปู่ มื้ออื่นลุกไปหมก
คือมือผู้มกแค่บอกพริกอ่อนบ่วู
เจ้าค่ะ
คือนัวนัวบ่วู
แล้วก็ลาบเป็ดนำเนาะปู่
คันคือนัวนัวบายเข่าก็คือแค่บอกว่า แต่บ่มือก็บ่เป็นหยังดอกเรื่อง บ่บังคับลูกร้านดอก
มีคือเก่าล่ะปู่ <chuckles>
ลูก ขายก๋วยเตี๋ยวคันมันถูกไรก็เอาแต่ขึ้นก็ได้หรอกลูกขึ้นบ่ใช่ก็ได้ บ่เป็นหยังเรื่องเลิกคือแบบประหยัดเอาโทษแต่น้ำก็ได้หรอก
ครับ
ว้าวมาบอกว่าเปิดจะรึกโกรธปู่ตาฉันเนาะบ่า
เออเป็นตาอีตนแท้
<chuckles>
ว่าเปิดจะสงสารผู้เฒ่าฉันเนาะเอิ่ม
<chuckles>
ผู้เฒ่าน้อยใจมาเอิ่ม
ครับ <chuckles>
ผู้เฒ่าน่ะก็มือหัวใจผู้เฒ่าน่ะก็มือหัวใจ แกคือให้กินมือใดบอกมาทันทีถ้าไม่บอกปู่จะหนีเดี๋ยวนี้
<laughs> <laughs>
ถ้าไม่บอกจะไปหากินเดี๋ยวนี้บุญ
<chuckles>
ไปหากินไก่เอฟซีก็ได้เด้อ
<chuckles>
ว่าสนใจก็ได้เด้อประชาหมกหัว น้องเอิ่ม
ครับปู่
แค่เลยคือรถ เนาะ ลูกหลานพ่อไม่ใจดำเลยเนาะ
ครับปู่
ทุกคนมือจะคนใจบุญคุ้มทางมือจะคนอยากกินอยากข้างว่าใจพอว่าหยังเขาเมื่อแล้วเด้อมารวบเรื่อง
ครับ
น้ำเมื่อแล้วเด้อจะถือมารวบเรื่อง
ครับ
แม่จะผมชูรถเหมือนเขาทางมาเป็นร่างเลยเรื่อง
ครับปู่
ลูกหลานพ่อบ่มือคนเกิดใจดำอีหยังไม่มีบอกเลยนวรัตน์บอกว่าบอกหนูเลยหนูจัดให้พ่ออะไรพ่อขาดอะไรพ่อขาดข้าวหรือผมเนี่ย พ่อขาดอีหยังหัวจักบ่เรื่อง
ขาดหยังครับ
ขาดเรื่องใจ
<chuckles> ขาดแรงใจ
เพราะความมือเรื่องใจปันได้เรื่อง
<laughs> ครับปู่
เนาะ
ครับ
สงสัยเรื่องใจคงจะได้เบิ้งมืออื่นนี่แหละเนาะ
ครับ
ถึงมาฟ้อนให้เบิ้ง
มือตัวปู่
มืออื่นกับฟ้อนบ่แม่นบ่เรื่อง
ครับ
โอ้ฟ้อนครับ
มืออื่นฟ้อนก็ได้หนาบูเด้อ
พออยู่ครับ
เงินค่ากูนั่งร่ำกับบ่มือดอกผู้ใดเห็นใจผู้ใดอยากร่ำก็ร่ำโลด ทำบ่ร่ำกับบ่เป็นหยัง เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายนะเรื่อง
ครับปู่
ผู้ใดเฮ็ดด้วยใจก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็แล้วแต่เลย มาเรื่องเนาะ
ครับปู่
บ่เป็นหยังดอกพอก็สิอดขาเบิ่ง
โอ้กองยาวมาด้วยใจครับมื้ออื่นนี้
กองยามมามื้อฮือ
ครับ
มื้อฮือคือวันที่ชาวเป็ด
ครับ
พ่อรู้แล้ว กองหน้ามือกับเฮวอ้อมโบสถ์กันก็เริ่ม
ครับปู่
โบสถ์คือแม่คู่ผ้าคือผ้าขางรู้ไหมถึงบ่อ้อมโบสถ์นะเริ่ม
ครับ
กองเงาเพิ่นว่าท่านเบิ่งจะเครือ
ครับ
โอ้ดูขายคือให้น้ำคู่เรื่องปวดคือหยังอยู่เริ่ม
ครับปู่
ได้ผ่าเพศมาอยู่บ่น้อว่าท่านว่า มึงรู้เริ่ม
ครับ
เอาผ้าแพร่ไปฝากกับผืนเด้อ
ครับปู่
เอาผ้าแพร่ไปมัดให้เขา
เสาไอ้เสานั่นปูรีติปู่ ครับปู่
ผู้ดื้อคือเอาไปมัดเอว
ครับ
ว่ามันจะมุงดื้อ แล้วคือเอาไปมัดเอวเต้นนาห้างว่าคือไปได้คุบว่าข้างให้คงคอยชี้ว่าข้างก็เอาผ้าแพร่มาคอยมัดเอวได้ด้วยว่า
ครับ
เรื่อง
ครับ
คือไปฟ้อนใช้ไฟ บ่เคยเห็นไฟแดงรัวไรรัวไรรัวไร ไฟวืบวาบวืบวาบพอคุยไปเยอะเรื่อง
ครับปู่
อย่าให้เสียหน้าผู้ตายเด้อไฟหลายๆเด้อพอว่าเนาะ
<chuckles>
วันคือเปิดปูรือเพื่อคือจะบึงกองเงาย้ำกังเว้งแม่งบอก
ครับ
กองยาวกลางวันพร้อมกับ พร้อมกับนั่งร่ำพร้อมบอก
ครับปู่
งามก็คือกับมือหมอร่ำไม่คู่เนาะ
ครับ
เอาดีมากดีมากเพิ่นว่าโอ้งานนี้ต้องมือรางวัลให้แม่คู่แล้วเพิ่นว่าก็คืออะไร
ครับปู่
เอาว่าเรื่องบ่ทันรับขัดขันเรื่อง
บ่ทันได้รับครับปู่
ก็มันสิได้ร่วมไหมเรื่อง โอ้ยว่าหลายก็ลืมข้าวลืม
<laughs>
นางนักดิตาภูมิพีไกรถวายองค์ปู่2,000 บาทพร้อมกับพวงมาดอกมาได้19 พวงเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องทองไหลมาแล้วลูกเด้อเอาจะเลื่อนจะเลื่อนรับให้เลี้ยวนะลูกนะ
สาธุ สาธุครับ
ถึงถึงมือพอลูกดอกเกม
ครับ
ไม่คู่รูปบาทจะพ่อกับลูกได้ละ อันนี้ นางมุกดาเขื่อนคำร่วมบุญกับองค์ปู่90 บาทนางรัญญาพลนิกร ข้าระวาอีพอพร้อมกับนางเช้า ชาลิชาอุ่นแท้คารวะองค์ปู่200 บาทเอาอีนางชาลิชาพร้อมกับทีมงานทุกคนให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มืออายุวันนะสุขะพละเฮงๆแล้วก็รวยๆทุกๆคนนะลูกนะอีนางชาลิชาพ่อจองแล้วนะ19เขียนไว้เด้อ19อันนี้นอทอกุลวราวงจำปาไม่ขึ้นเครื่องไปเลย
<laughs> ยังบ่รู้ครับปู่
กุลวราวงจำปาเตรียมตัวหรือยังยังพ่อหนูรอเอาค่าเครื่องบินวันนี้อยู่คุณเรื่อง
ครับ
เมื่อจะขอตัวรองเรื่องนั่งกุลวราวงจำปา อ่ะขึ้นเครื่องมาเด้อมันคือว่าท่านดิ เอาขึ้นก่อน ไปกองไปกองไปกองเร็ว ไปกองคิวด้วยนะ คือขึ้นเครื่องบินมือแรกนี่แหละเรื่อง
ครับ
ไปกองคิวที่19เด้อเด้ออีนั่งกุลวราเด้อมันจังจะท่านเด้อ อ้าว19นะลูกนะมือโชคมือราบมือโชคมือมันหึงหึงแล้วก็รวยรวย อันนี้ นางยนต์สิทธิเสนาถวายโปรยทาน เนาะ ให้อีนั่งหลามือโขกมือดาบมือโขกมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองแล้วก็ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนรำด้วยเด้อ อันนี้สวัสดีค่ะแม่คู่ก็คือแนวเถอะ นางพวงเพชร ได้ข้ามโปรยทานถวายมา309อันเจ้าค่ะ ขออย่างอีกรางวัลที่หนึ่งบอก ว่าให้เก็บนะว่าข้าม ของงวดแล้วพ่อว่าข้าม เป็นงั้นพ่อให้เก็บงวดเดี๋ยวคือเก็บของ คือว่าถือบอกว่าไงโอ้ยว่าเขาถืออะไรก็ถือเงือกน้องลืมเนาะ
ครับ
ถวายปู่ข้างจะให้ผู้ขามือโคกมือราบอ้าวถือโคกหมันก็ดอก อันนี้นอสมมณีรัตน์พิมพานิมร่วมข้างบนร่วมข้างขนม170 บาทเนาะ อีหยังอีกว่าเรื่องปู่ตา100ใจดอก70ดอกใจมาแล้วเรื่อง คือเก่งเนาะเนาะ
ครับปู่
เป็นอย่างนี้ลูกหลานพ่อเนาะ อันนี้นางถนอม การจะนะเตอีหยังนี่การจะนะเตชะ จากพยาบาลอีหยังโรงพยาบาลศรีนครินทร์วิทยาลัยขอนแก่นโอ้ถวายกู500 บาทพร้อมกับพวงมาลัย